สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไรเดอร์หัวร้อนทำร้ายผู้หญิงต่อหน้าลูกซ้ำตำรวจปล่อยตัวง่ายๆจวกยับนี่หรือคือความยุติธรรมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากหลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ไรเดอร์หัวร้อนทำร้ายผู้หญิงโดยระบุว่าน้ากำลังจะไปส่งลูกขับรถสวนกับแกร็บตรงบริเวณน้ำขังแกร็บขับเร็วแล้วน้ำกระเด็นใส่ผู้หญิงตกใจก็ร้องเฮ้ยไปเบาๆแต่คนขับแกร็บขับรถวนมาปาดหน้าเอาหมวกกันน็อกตีบีบคอผู้หญิงแล้วมีการบอกตำรวจว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายหน้าตัวเมียจังเก่งชิบหายถ้าลูกเขาไม่ถ่ายคลิปไว้มึงก็ไม่ยอมรับสินะทั้งนี้จากด้านผู้เสียหายได้เผยกับทางเรื่องเล่าเช้านี้อีกว่าหลังจากที่เดินทางไปถึงโรงพักก็พบว่าทางตำรวจก็ได้ปล่อยตัวไรเดอร์หัวร้อนไปแล้วแถมยังบอกว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทอีกทั้งที่ตนเป็นฝ่ายโดนตามมาทำร้ายป้ายทะเบียนก็ไม่ติดและยังไม่ได้ฟังความจากตนเองเลยด้วยซ้ำขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ